สวัสดีครับผมมาแล้วครับบักหล่าโอบบุญนักเรียนอินเตอร์ของเรานะครับผม โอ้โหวันนี้มาในตรีม สีส้มนะครับผมเป่าส้มด้วยโอ้โหนักเรียนอินเตอร์ <laughs> โอ้นักเรียนอินเตอร์ของแท้นะครับผมโอ้โหวันนี้เรียบร้อยนักเรียนอินเตอร์ โอ้โหนักเรียนครับก่อนแล้วครับก่อนนักเรียนเอาน้องพี บอกให้นักเรียนครับก่อนครับก่อนครับ ครับก่อนเร็ว ครับก่อนครับช่วยเสียง เอาครับก่อนนักเรียนอินเตอร์ครับก่อนสวยเสียง ครับก่อนเลยเสียง เสียงแล้ว โอ้เสียงเบาแท้ครับผม ครับเสียง ครับเลยครับผม โอ้โหเสียงพแล้วสนองหูมากเลยนักเรียนอินเตอร์ของเรา โอ้โหเสียงหวานมากเสียงหวานมากเลยโอ้โหเอาไหมเอาไหมครับก่อนเร็ว
ครับก่อนเร็วครับก่อนเร็ว
เอาไหมเอาไหมเอาไหมโอ้โห
ครับก่อนเร็ว
ไหนเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ครับก่อนเร็ว
เอาไหมเร็วนักเรียนอินเตอร์เร็วเร็วเร็วเอาไหมเร็วโอ้เอาไหมเอาไหม <laughs> โอ้ยนักเรียน นักเรียนเอ้ยนักเรียนคือวาบุญแต่นักเรียน เอาครับเสียงรอครับผมเสียง ครับเสียงรอครับ
ครับก่อนเร็ว ครับก่อน
ไหนครับก่อนเสียงรอแล้วครับเร็ว
ครับก่อนเร็ว
นั่นโอ้แม่ครับแทน โอ้แม่ครับแทน
ครับก่อนเร็ว
แม่ครับแทนแล้วโอ้
ครับก่อนเร็ว ครับก่อนเร็วครับก่อนเร็ว